วันนี้เราก็จะมารีวิว Goverra ตัวแม่ที่เสกกระปู passive ของ Goverra เนี่ยก็ถ้า Goverra ฆ่าศัตรูตายไม่ว่าจะเป็นคน creep monster ป่า ก็จะเสกกระปูออกมา ซึ่งถ้ากระปูทั้งหมดก็จะตายถ้ามันหมดเวลากระปูที่อยู่ตัวเดียวก็จะระเบิดตายไป แต่ถ้าตัวกระปูอ่ะมันอยู่กันแบบใกล้เพื่อน มันก็จะระเบิดรวมร่างกันเป็นเวลสองกระปูเนี่ยมีเลเวลอยู่สามเลเวล skill หนึ่งก็จะส่งโดรนออกมาสร้าง damage แล้วยังสามารถกดให้มันแยกออกมาทำเป็น สอง ตัวทำ damage ที่แรงขึ้นและทำการ slow ด้วย skill สองตัวแม่ก็จะทำการส่งกระปูไปโจมตีและทำ damage ให้กับศัตรู ulti ของ Goverra ก็คือปาทำการ stun ศัตรูและจะมีวงรอบๆเป็น damage พอวงครบมันก็จะระเบิดทำ damage ใส่ศัตรู